แม่หญิงพญาตานี ยุคทองราชินี 4 องค์แห่งปัตตานี ศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องท้องทะเลปัตตานี คลื่นลมกระซิบเล่าขานถึงยุคสมัยที่ราชินีผู้ทรงอำนาจ 4 พระองค์ผลัดกันกุมบังเหียนรัฐอันรุ่งเรือง บรรยากาศศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ผสมผสานระหว่างกลิ่นอาย เครื่องเทศจากเรือสินค้า เสียงตีเหล็กในโรงหล่ออาวุธ และภาพอักขระยาวีจากมัสยิด ตามด้วยเสียงอาซานกึกก้องอ่าวปาตานี นี่คือเรื่องราวของยุคราชินี 4 พระองค์ ที่ทำให้ปัตตานีเป็นศูนย์กลางอารยธรรมบนคาบสมุทรมลายู การขึ้นสู่อำนาจของราชินีเมื่ออาณาจักรปัตตานีเข้าสู่ภาวะสุญกษัตริย์ หลังการสวรรคตของสุลต่านผู้เป็นที่รัก ราชินีฮิเยา ราตูฮิเจา พระธิดาผู้เฉลียวฉลาดทรงขึ้นครองบัลลังก์ด้วยการสนับสนุนของเหล่าขุนนาง และอุลามะ นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทอง ที่สตรีเป็นใหญ่การปกครองโดยราชินีไม่ใช่เรื่องแปลกในโลกมลายู อิสลาม แต่การที่ราชินี 4 พระองค์ปกครองต่อเนื่องยาวนานกว่า 100 ปี ถือเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากในประวัติศาสตร์โลก ศตวรรษแห่งความรุ่งโรจน์ราชินีทั้ง 4 แม่หญิงพญาตานี ทรงนำปัตตานีสู่ยุคทองด้วยยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม ราชินีฮิเยา ศตวรรษที่ 16 ทรงฟื้นฟูการค้าทางทะเลกับจีน และโปรตุเกส เปิดท่าเรือปัตตานี เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนเครื่องเทศ ดีบุก และผ้าไหมราชินีบีรู ราตูบิรุ แม่หญิงพญาตานี ทรงเสริมแสนยานุภาพ ทหารด้วยการสั่งหล่อปืนใหญ่พญาตานี อาวุธคู่บ้านคู่เมือง และสร้างป้อมปราการตามชายฝั่งราชินีอูงู ราตูอังกุ แม่หญิงพญาตานีทรงเป็นนักการทูตมือฉมังสร้างสัมพันธ์กับดัช VOC เพื่อถ่วงดุลอำนาจโปรตุเกส และสยาม ราชินีกูนิง ราตูคุนิง แม่หญิงพถาตานี ทรงส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ปรากฏในบันทึกชาวดัชว่า ราชินีสวมชุดทองคำประดับพลอยทรงต้อนรับคณะทูตด้วยวงดนตรีพื้นเมืองอันโออา ยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างน้ำกับไฟ ราชินีทั้งสี่ต้องเผชิญทั้งมิตรและศัตรู โปรตุเกสยื่นข้อเสนอเป็นพันธมิตรแลกเปลี่ยนปืนไฟกับสิทธิการค้า แต่ราชินีบีรูทรงปฏิเสธด้วยเกรงสูญเสียอำนาจอธิปไตยสยามสมเด็จพระนเรศวรทรงส่งกองทัพลงใต้ แต่อาสนาบนยอดป้อมปัตตานีที่ราชินีบีรูทรงสร้างไว้ ตอบโต้ด้วยกระสุนปืนใหญ่จนสยามต้องถอย ฮอลันดาราชินีอูงูแม่หญิงพญาตานี ทรงเจรจาสนธิสัญญากับ VOC เพื่อรับเทคโนโลยีต่อเรือ และแผนที่เดินทะเล ความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม มัสยิด กรือเซ สร้างสมัยราชินีกูนิง เป็นสัญลักษณ์การผสมผสานศิลปะเปอร์เซีย มลายู วรรณกรรมเกิดงานเขียนอย่างฮิกายตปัตตานี ที่สดุดีความเกรียงไกรของราชินี ชีวิตประชาชน ท่าเรือปัตตานีเต็มไปด้วยเรือจากจีน นำถ้วยชามสังคโลก เรืออาหรับ ขนน้ำหอม และเรือยุโรป ขนปืนไฟจุดเริ่มต้นแห่งความเสื่อมแม้ยุคราชินี 4 องค์จะรุ่งเรือง แต่ก็มีรอยร้าวที่ค่อยๆกัดกร่อน การแย่งชิงอำนาจในราชสำนักหลังราชินีกูนิงสวรรคต สยามเรืองอำนาจขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง เริ่มกดดันให้ปัตตานีส่งบรรณาการการค้าโลก เปลี่ยนเส้นทางส่งผลให้ท่าเรือปัตตานีถูกลดความสำคัญ มรดกที่ยังคงเหลืออยู่ แม้ปัตตานีจะตกเป็นส่วนหนึ่งของสยามในเวลาต่อมา แต่ยุคราชินี 4 องค์ยังทิ้งร่องรอยไว้เช่น ปืนใหญ่พญาตานีในพิพิธภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ที่เคยเป็นสัญลักษณ์การต่อต้านผู้รุกราน ตำนานราชินีฮิเยาที่ชาวปัตตานียกย่องเป็นวีรสตรี รากฐานอิสลามแบบปัตตานีที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นในไทย ในยุคทองที่ท้าทายกรอบคิดประวัติศาสตร์ เรื่องเล่ายุคราชินี 4 องค์ ไม่เพียงแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงสามารถนำพาราชอาณาจักรให้รุ่งเรืองได้ แต่ยังทลายมายาคติที่ว่าอารยธรรมมลายูเป็นเพียงเมืองขึ้นของสยาม ผ่านกลิ่นอาย เครื่องเทศเสียงก้องปืนใหญ่ และบทสนทนาระหว่างราชินีกับคณะทูตต่างชาติ ยุคนี้สอนให้เรารู้ว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้มีเพียงหนึ่งเสียง และอดีตอันซับซ้อนของปัตตานีก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลอมรวมเป็นประเทศไทย ราชินีสี่พระองค์อาจจากไปแต่เรื่องราวของพวกนางยังถูกบอกเล่าผ่านลมทะเลที่พัดผ่าน ป้อมปราการเก่า และรอยสลักบนปืนใหญ่พญาตานี สิ่งเหล่านี้คือคำพยานแห่งกาลเวลา ท่านผู้มีเกียรติในทัศนะของอัลเลาะห์ถ้าชื่นชอบเรื่องเล่าที่ได้ชมโปรดกดติดตาม และแชร์ทีม 786 จาก ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งการกดแชร์คือ พลังกำลังใจของเรา 786 วัสลาม ปืนใหญ่พญาตานี มรดกแห่งอดีตที่ก้องกังวานข้ามกาลเวลา ใต้แสงแดดอันร้อนแรงของคาบสมุทรมลายู ดินแดนปัตตานีในอดีตเคยรุ่งเรือง เป็นราชอาณาจักรที่มีอำนาจทางทะเลและการค้า แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ แต่เรื่องราวของปืนใหญ่พญาตานียังคงเป็นหลักฐานที่สะท้อนความเกรียงไกรของอาณาจักรแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี กำเนิดในพงศาวดารแห่งสงครามในยุคที่กรุงศรีอยุธยาเรืองอำนาจ ราชอาณาจักรปัตตานีถือเป็นรัฐสำคัญทางใต้ที่มีแสนยานุภาพ ทัดเทียม เอกสารโบราณอย่างพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา บันทึกว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงทำศึกกับปัตตานี และเชื่อกันว่าปืนใหญ่นี้อาจเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกกล่าวถึงในสมรภูมินั้น นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าขานถึงราชินีฮิเยา พระองค์หญิงเขียว ผู้ปกครองปัตตานีในศตวรรษที่ 16 ซึ่งอาจเป็นผู้สั่งให้สร้างปืนใหญ่เพื่อพิทักษ์ราชอาณาจักรจากศัตรู เสียงก้องจากเอกสารโบราณ เรื่องราวของปืนใหญ่ไม่ได้ถูกบันทึกเพียงในพงศาวดารสยาม แต่ยังปรากฏในเอกสารหลากวัฒนธรรม งานเขียนมลายูโบราณอย่าง ฮิกายตปัตตานี ฮิคายัต ปาตานี พรรณนาถึงความมั่งคั่ง และวิทยาการการทหารของปัตตานี โดยชี้ให้เห็นว่าปืนใหญ่อาจเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเหล่านั้น ฮิกายตปัตตานี ฮิคายัต ปาตานี ที่บันทึกประวัติศาสตร์ของจันอาณาจักรปัตตานี ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงศตวรรษที่ 17 แต่งด้วยอักษรยาวี อักษรอาหรับ มลายู และเป็นหนึ่งในเอกสารสำคัญที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเมือง วัฒนธรรม และความเชื่อของปัตตานีในยุคที่รุ่งเรือง เนื้อหาหลักกำเนิดอาณาจักรปัตตานี เล่าถึงตำนานการสถาปนาปัตตานี โดยเชื่อมโยงกับนิทานพื้นบ้าน เช่นเรื่องต่วนกูเด นายโคเดอร์ ชายผู้พบเมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้าง และสร้างปัตตานีขึ้นใหม่ การเปลี่ยนผ่านจากศาสนาฮินดู พุทธ สู่การรับอิสลาม โดยมีตัวละครสำคัญอย่างเอ็กเซตผู้เผยแผ่ศาสนาอิสลามยุคทองของราชินีสี่พระองค์ปัตตานี ถูกปกครองโดยราชินีสี่พระองค์ต่อเนื่องกันในศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ซึ่งเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด ราชินีฮิเยา ราตูฮิเจา หรือ ราชินีสีเขียว ราชินีบีรู ราตูบิรุ หรือ ราชินีสีน้ำเงิน ราชินีอูงู ราตูอังกุ หรือ ราชินีสีม่วง ราชินีกูนิง ราตูคุนิง หรือ ราชินีสีเหลือง บทบาทของราชินีในการพัฒนาการค้า การทูตและการทหาร รวมถึงการสร้างสัมพันธ์กับต่างชาติ เช่น โปรตุเกส ฮอลันดา และจีนความขัดแย้งกับอยุธยา บันทึกสงครามระหว่างปัตตานีกับอาณาจักรสยาม โดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวร กลยุทธ์การป้องกันเมือง เช่น การใช้ปืนใหญ่ และป้อมปราการระบบการปกครอง และวัฒนธรรม โครงสร้างสังคมมลายู อิสลามบทบาทของเหล่าโอรักกายอ ขุนนาง และอุลามะ นักวิชาการอิสลาม พิธีกรรม และความเชื่อ เช่น การบูชาผีบรรพบุรุษก่อนรับอิสลาม การเสื่อมสลายสาเหตุการล่มสลายของปัตตานี ได้แก่ความขัดแย้งภายในการแทรกแซงของสยาม และการลดบทบาทการค้าทางทะเล ให้ความสำคัญกับปัตตานีในฐานะรัฐอิสระ ไม่ใช่เมืองขึ้นของสยาม บันทึกการติดต่อกับต่างชาติ เช่น การค้าขายกับจีน และยุโรป การส่งคณะทูตไปมาลากาความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นเอกสารชั้นต้น ที่เขียนโดยชาวปัตตานีเองสะท้อนมุมมองของคนท้องถิ่น ซึ่งแตกต่างจากพงศาวดารสยาม หรือบันทึกยุโรป ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทสตรีในสังคมมลายู อิสลามที่ราชินีสามารถกุมอำนาจการเมืองและการทหารได้ เปิดเผยความซับซ้อนของสัมพันธ์สยามปัตตานี ทั้งการร่วมมือและขัดแย้งข้อถกเถียงนักประวัติศาสตร์ บางส่วนตั้งคำถามถึงความถูกต้องของเนื้อหา เนื่องจากมีส่วนที่คล้ายนิทานมากกว่าประวัติศาสตร์ บางเรื่องอาจถูกเพิ่มเติม หรือแก้ไขในภายหลัง เพื่อสร้างอุดมการณ์ต่อต้านสยาม สถานที่เก็บต้นฉบับภาษามลายู เขียนด้วยอักษรยาวี เก็บรักษาในหอสมุดสำคัญ เช่น หอสมุดแห่งชาติมาเลเซีย Perpustakaan Negara มาเลเซีย British Library ลอนดอน มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ฮิกายาตปัตตานี ไม่เพียงเป็นพงศาวดารแต่คือ มรดกวรรณกรรมที่บันทึกความทรงจำของชาวปัตตานี ผ่านการเล่าเรื่องที่ผสานความจริงกับจินตนาการ แม้ต้องวิเคราะห์ด้วยความระมัดระวัง แต่ก็เป็นหน้าต่างสำคัญให้เราเข้าใจอดีตของดินแดนที่เคยรุ่งเรืองแห่งนี้ ขณะที่พ่อค้าชาวโปรตุเกสและดัชในศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ก็บันทึกความเก่งกาจของปัตตานีในการต้านทานการรุกรานจากต่างชาติ ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานในเอกสารจีนสมัยหมิงชิงที่กล่าวถึงการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการหล่อโลหะ ผ่านเส้นทางค้า ร่องรอยบนวัสดุและลายศิลป์ ปืนใหญ่พญาตานีไม่เพียงเป็นอาวุธ แต่ยังเป็นงานศิลปะที่ผสานวัฒนธรรม ลวดลายอิสลามอันวิจิตร และตัวอักษรยาวี อักษรอาหรับ มลายู บนตัวปืนใหญ่ชี้ให้เห็นถึงอัตลักษณ์มลายู มุสลิมของปัตตานี ในทางวิทยาศาสตร์ การวิเคราะห์ส่วนผสมของโลหะ อาจเผยที่มาของวัสดุ เช่น ดีบุกจากเหมืองท้องถิ่น หรือทองแดงจากเครือข่ายการค้าจีน ซึ่งสะท้อนความเชี่ยวชาญด้านโลหกรรมของช่างปัตตานี การเดินทางข้ามพิพิธภัณฑ์โลก ปัจจุบัน ปืนใหญ่พญาตานี ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และพิพิธภัณฑ์จังหวัดปัตตานี เป็นสมบัติของชาติที่คนไทยภาคภูมิใจ แต่นักประวัติศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตว่า ปืนใหญ่อาจถูกยึดเป็นของเชลยศึก โดยสยามหลังสงครามพม่าสยามพ.ศ. 2328 ถึง 2329 ขณะที่บางชิ้นอาจกระจายไปยังพิพิธภัณฑ์ในยุโรป เช่น พิพิธภัณฑ์ไลเดินของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งสะสมอาวุธโบราณจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อถกเถียงที่ยังไม่สิ้นสุด แม้ปืนใหญ่พญาตานีจะได้รับการยอมรับในฐานะสัญลักษณ์ของปัตตานี แต่ก็มีคำถามว่าแท้จริงแล้ว มันถูกสร้างในท้องถิ่นหรือนำเข้าจากที่อื่น บางคนเชื่อว่าอาจเป็นของขวัญจากจีนหรือชวา ขณะที่ความขัดแย้งในภาคใต้ของไทย ปัจจุบันก็ทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์ปัตตานีเป็นไปอย่างยากลำบาก เสียงปืนที่ยังดังก้องปืนใหญ่พญาตานีไม่ใช่เพียงก้อนโลหะเก่าแก่ แต่คือ พยานที่เล่าความเป็นไปของดินแดนแห่งนี้ได้อย่างมีชีวิตชีวา ตั้งแต่ยุคทองของการค้าเรือสำเภาจนถึงการต่อสู้กับอำนาจจากภายนอก แม้บางส่วนของประวัติศาสตร์ยังคลุมเครือ แต่ปืนใหญ่ก็ยืนยันว่าปัตตานีเคยเป็นศูนย์กลางอารยธรรมที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาค การค้นคว้าข้ามศาสตร์ในอนาคตอาจช่วยเติมเต็มจิ๊กซอว์ที่ขาดหาย และทำให้มรดกชิ้นนี้ก้องกังวานต่อไปชั่วเนาตรีกาล ปืนใหญ่พญาตานี จึงเป็นทั้งประวัติศาสตร์ และตำนาน ที่ท้าทายให้เราตั้งคำถามสำรวจ และเรียนรู้เพื่อเข้าใจอดีตที่หลอมรวมเป็นปัจจุบัน มรดกวรรณกรรมที่บันทึกความทรงจำของชาวปัตตานี ผ่านการเล่าเรื่องที่ผสานความจริงกับจินตนาการ แม้ต้องวิเคราะห์ด้วยความระมัดระวัง แต่ก็เป็นหน้าต่างสำคัญให้เราเข้าใจอดีตของดินแดนที่เคยรุ่งเรืองแห่งนี้